สวัสดีครับ
สิบสองแล้ว
จบแล้ว
ไม่กลัวนะ แต่ตอนนี้กลัวละ
หลังจาก อี พี สิบเอ็ด ที่ไอบอกเรื่องราวว่าเอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็โยก็ตามพี่ยูไปสตูเลยตอนนั้นไปดูว่าแบบเอ้ยมันจะเกิดเรื่องราวอะไรไหมตอนนั้นในซีนผมก็ต้องทำเป็นแบบเฮ้ยมองมองว่าแบบพี่ยูจะเดินอะไรหรือเปล่าก็คิดมากไปเลยครับตอนนั้นคิดมากไปเลยว่าพี่ชายตัวเองจะตกอยู่ในอันตรายไหมอะไรเงี้ยนางแบบนางแบบที่มานี่เขาเป็น Miss Universe ป่ะ
ใช่ใช่
โหแล้วถ่ายรูปแบบเป็นงานมากเลยครับเขาเลื่อนผ้าอะไรเงี้ย
อืม ใช
แบบโอ้โหนึกว่าผมนึกว่าถ่ายนางแบบก็นางแบบจริงๆนะครับตอนแรกนึกว่านึกว่าเป็นนางแบบอยู่แล้วก็เลยไปถามเขาเขาก็เป็นนางแบบจริงๆอะไรเงี้ยตอนนั้นเสร็จแล้วก็ไอก็ไปเจอไอซ์ป่ะ
่ <laughs> ใช่เจอไอซ์
เจอไอซ์มาทำร้ายอะไรเงี้ย
คนทำก็คืออืม
คุณไอซี่ของเราเนี่ยนะครับคือเขาไม่รู้จับพลัดจับผลูแล้วมาโทษผมได้ไงว่าเป็นต้นเหตุคือผมอะไรเงี้ย
คุณไอซี่ อืม ก็เขาชีวิตซวยเพราะคุณ แต่ว่าเขาก็ทำเอง
ว่าผมอีกแล้ว
แต่เขาก็ทำตัวเขาเองไง แล้วก็แบบเออ
ถูก
เขาโดนจับเข้าคุกไป
อืมก็เข้าคุกไป
โดนโดนตำรวจจับ ก็เสียใจด้วยจริงๆ
เข้าคุกไปบ๊ายบายเพื่อน
สรุปพี่ยูไม่โดนอะไรเลยสรุปไอซ์เป็นคนทำร้ายไอ
ตีลังการอบหนึ่ง
ตีลังกาแล้วก็แล้วก็ไป
แล้วค่อยจับ
เราจะไม่ให้คนเห็นว่าเราจับได้ยังไง
ซีนไออะยากสุดแล้วเพราะเพราะว่าต้องแบบเกาะโหนด้วยแล้วก็ต้องตกลงมาด้วยอะไรเงี้ยมันต้องใช้หลายอย่างมากเลยตอนนั้น
ใช่
กลัวน่ากลัวนะ น่ากลัวนะน่ากลัวอยู่นะ แค่ยืนยืนที่พื้นแล้วนะ ล้มลงไปข้างหลังก็น่ากลัวแล้ว บาย แอร์เย็นเลยตรงเนี้ย แต่ตรงนั้นเขามีความสุขนะลองดูลองแพนไปมันดูจะเห็นแบบครอบครัวสุขสันต์ที่เขาไม่มีไอก็คือมีความสุขได้ เขาก็เขาก็มีความสุขของครอบครัวเขาอะเนาะ ไอก็ไม่ใช่ลูกเขาหรอกน่าจะเป็นยูอะโยอิงน่าจะเป็นลูกเขานะ
หลายใจอ่ะหลายใจแล้วหนึ่ง
ดูดิดูดิ
กี่คนแล้วมีอิงโย
มีโยพี่ย
ป้าหมอกูแม่อ้อย
พ่อหมอกม้อยม้อยห้าคนครบครบครบครอบครัวนะครับมา
ใช่ ครบครอบครัวเลยอะไรเงี้ย
มามาช่วยไออะไรเงี้ย
คือเราวิ่งไปแล้วมันไม่ตรงจุด mark อะ
อ่าใช่ใช่มีจุด mark ด้วย
ตรงนั้นแหละที่มันยากเราเรามองพื้นไม่ได้เราต้องแบบจำไว้ว่าหยุดตรงนี้เพราะมันหยุดสองรอบ
ใช่แต่คือแต่คือคุยกันแล้วว่า เฮ้ยไม่ไม่ต้องมองมาก็ได้มองแค่แม่อ้อยอย่างเดียวพอแม่อ้อยอยู่ตรงไหนเราไปอยู่ตรงนั้นเราไปอยู่ข้างหลังแม่อ้อยอะไรเงี้ย
เออแม่อ้อยพ่อหมอก ใช่ ใช่เขาหยุดเราก็หยุด <laughs>
ก็ เขาหยุดเราก็หยุดตอนแรกก็โอ้โหกังวลมากว่ามาร์กจะอยู่ตรงไหนแต่แม่แม่อ้อยนี่เขาเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเราตามตามเข้าไป
ใช่พ่อหมอกด้วยพ่อหมอกด้วยที่แบบว่า
พ่อหมอกด้วยไม่แต่ผมหันไปคุยกับพ่อหมอกพ่อหมอกก็ตามแม่อ้อยเหมือนกันลูกพ่อหมอกก็ตามแม่อ้อยเหมือนกันลูกผมก็โอเคงั้นทุกคนตามแม่อ้อยเลยแล้วกัน
เออเออตามตามกันไปแล้วกันนะครับใช่
เออ อืม
เราสามารถหา
เรามาหากันได้ตอนสิบสอง
สูตรโกง เราหาสูตรโกงของสมการการฝันนี้ได้ละ
อืม
สูตรโกงคือการที่เราไปช่วยทุกคนแล้วเราก็หารเท่าทุกคนจากการที่ตายคนหนึ่งเนี่ยแบ่งกันเจ็บคนละส่วนแขนขาเป็นเอ็กโซเดียอะไรเงี้ย
อืม โอ้โหเอ็กโซเดียยูกิเหรอ
แขนขาหัว
โอ้เกือบเกิดไม่ทันเลยนะ
<laughs> แล้วก็แบ่งกันหารเท่าแล้วเราก็ช่วยเหลือได้แล้วแบบ
อืม
อี พี นี้มันจะโชว์ให้เห็นถึงความแบบความผูกพันความรักของครอบครัวแบบ
อืมว่าแบบ
เยอะมากเออรักพี่มากขนาดไหนอะไรเงี้ย
รักพี่คนนี้ขนาดไหนน้องๆอะไรอย่างนี้
เออเนี่ยพาคนอื่นซวยเนี่ยรู้สึกผิดบ้างไหมอะไรเงี้ย
เอ้า เอาแล้วเราเลิกเคยคิดบ้างว่าเพราะแบบถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้พี่ยูเจ็บตั้งแต่ อี พี แรกเงี้ยเจ้ากรรมนายเวรอาจจะไม่แค้นถึงขนาดฆ่ากันตอนสิบสองได้นะเว้ย
อืม เนาะหรือว่าเขาแค้นเพราะว่าเขาเอา
เออแบบห้ามอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้าย
เออ ขอจริงๆอยากจะแค่ตบหัวอะแต่เราห้ามไงเขาเลยลามมาถึงการฆ่าเนี่ย
เออ อ่าทีนี้ก็แพนไปหาคนเขียนบทนะครับ
<laughs>
เหมือนแม่อ้อยเขาแบบรู้ความจริงแล้วว่าไอเห็นอนาคตนะตอนนั้นแม่อ้อยก็แบบตกใจที่แม่อ้อยก็เป็นเหมือนกัน
ใช่แม่ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ แม่แม่
พ่อพ่อก็ไม่รู้เนาะ
พ่อก็ไม่รู้เพราะแม่อ้อยไม่อยากบอกมั้ง ประมาณนั้น
มันก็เป็นฉากที่แบบเออคุยกันเฮฮาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จบไป
อืมใช่แล้วก็จบไปจบที่โรงพยาบาลใช
คือมั่นห้องแคบๆแบบห้องเล็กๆแล้วแบบ ทุกคนก็ต้องแบบอยู่ชิดมุมต้องนั่งต้องอะไรแล้วแบบ
อ่าใช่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 
เรา นั่งกันเป็นวงใหญ่ๆไอก็นอน
อืมเพราะว่าห้องห้องในโรงพยาบาลมันแคบแล้วก็แบบพี่พี่พี่ทีมงานก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนกัน
เราก็นั่ง ใช่ ใช่
แล้วบางคนก็ชิดมุมบ้างบางคนเข้าไปอยู่ในห้องน้ำด้วยไปเข้าไปฟังเสียงในห้องน้ำ
<laughs> ใช่ใช่ฮะก็เป็นวันที่สนุกแหละ
<laughs> ใช่วันที่สนุกครับ
ว่าเราไม่เคยแบบมาถ่ายที่ต่างที่อ่ะปกติเราถ่ายโรงเรียนเราถ่าย
ใช่ ถ่ายโรงเรียนถ่ายอะไรที่เดิมๆอันนี้อันนี้อันนี้โลใหม่เลยโลเป็นเป็นโลโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ที่บ้านอะไรเงี้ย ใช่ฮะมันก็เป็นวันที่สนุกเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นี่ หันหันด้วยหันด้วย
เอากลับบ้านนะเอากลับบ้าน
นี่ ไอก็ยังสา ไอก็สามารถนอนหลับไปกับพี่ได้ทุกคืนเลยแม้ว่าวันนั้นกองมันจะเลิกดึกก็ตาม
นานปะเนี่ยพี่ยู พอจบก็นั่นแหละครับเราก็มา happy ชีวิตก็กลับมาสู่แบบปกติที่ได้ใช้ชีวิตกับคนที่แบบเรารักเราชอบอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ทุกอย่างมันนุ่มเกินไปตอนนี้ผมจะฝืนตัวเองไม่ไหวอะ ถึงเมื่อเช้าถึงว่าเมื่อเช้าผมจะฝืนไม่ได้แล้วก็ตามอะแต่ว่ามันมาอีกแล้วอะ
เนาะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้แล้วนะ
มันดีไปหมดอะ
อันนี้อยากเอากลับบ้านพี่วัตเตอร์อยากเอากลับบ้าน
มันนุ่มไปหมดอะ เอาไปให้แม่เวลาแม่คิดถึง
เพราะอะไรเพราะไม่อยู่บ้านไง
แม่จะได้กอด
แล้วมีซีนที่เราก็ถ่ายเป็นซีนในโบสถ์อันนั้นก็ก็แบบหยอดให้คนดูได้เห็นว่าแบบเออเนี่ยชีวิตหลังจากจบแล้วเราเป็นยังไงบ้างเราแบบใช้ชีวิตกันเป็นยังไงก็มีการแกล้งกันนิดหน่อยเจ็บตูดไหมซีนนั้นอะหล่นลงมา
อืม เพิ่มเติมมาอือฮึ อืม ก็ เหมือนแบบว่าเขาอะ เขาฝันเห็นว่าแบบผมมาไปแกล้งเขาอะไรโดยการเขียนหน้า
อืม อืม
แต่พอไปเขียนจริงๆอะเขาอะ Jump scare ผมแทนแบบว่าแฮ่ขึ้นมาเราตกใจ แต่ตอนถ่ายจริงๆอะตกใจจริงๆก็อยู่มันก็แฮ่ขึ้นมาเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย
อืม
หลังเราก็ไปกระแทกกับกำแพง ซึ่งตอนแรกตอนซ้อมมันก็ยังเฉยๆเพราะว่ามันไม่มีอะไร
อืม
แต่พอเอาจริงอะลงไปปั้งแล้วก็แบบโหยหลังโดน wireless อะแบบโอ้โห
ว่าจะติดอยู่หลัง
ใช่จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ข้างหลังแล้วเราก็เหมือนแบบล้มแรงๆให้มันเนียนไป
กระแทก อืม
ก็ ก็เจ็บอยู่ wireless ทำเจ็บอยู่
ก็คือตอนนี้ไอคือเสียแล้วอ่ะคือรู้แล้วว่าพลังพิเศษเรา
ขี้โกงอ่ะ
เออเป็นมาเวลอะ
อืมคือรู้แล้ว
ได้แล้วอะ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นครับขอบคุณผู้กำกับขอบคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ขอบคุณทุกชีวิตเลยที่อยู่ในกอง
ใช่ ขอบคุณดีครับขอบคุณ WeTV ครับขอบคุณแบบทุกคนที่มีส่วนร่วมแม้กระทั่งพี่สวัสดิการที่เราแบบว่าเจอกับพี่ๆทุกวันที่เขาทำกับข้าวให้เราทุกวัน
ใช่ครับผมดี อืมใช่ใช่ ใช่พี่สวัสดิการเขาเขา nice มากเลยเขาแบบเอ้ยน้องเอาน้ำไหมเขาจะพยายามแบบเอาน้ำมาให้ทุกซีนเลยที่พักอะไรเงี้ย
ใช่ เขาแบบ take care ดีมาก
ใช่ครับใช่มันเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนด้วยแล้วผมเชื่อเลยว่าแบบผมกับพี่เกมก็คือคงจะไม่ลืมประสบการณ์นี้ไปตลอดชีวิต
ใช่แล้วตั้งแต่
ใช่ครับ
อี พี แรกถึงสิบสองนี้แบบเหมือนยังมันยังก็ยังคิดถึงกันอยู่ยังไม่แบบว่า
ใช่ครับรู้สึกว่ากองนี้มันได้มากกว่าการทำงานนะครับมันได้ทั้งมิตรภาพด้วยได้ได้ความผูกพันด้วยเอาจริงผมสี่คนพี่เกมกับริวกับพัตเตอร์นี่ออกมาข้างนอกก็คือเป็นเพื่อนกันจริงๆเลย
ใช่เราเราแบบเรามีอะไรเราก็คอยช่วยเหลือกันมีอะไรเราก็คุยกันปกติแล้ว
ใช่ เอาจริงวันนี้ที่ถ่ายพี่พัตเตอร์ยังทักหาเลยเฮ้ยน้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
ใช่
ใช่คือเราเราก็ยัง take care กันอยู่เราไม่ได้ห่างหายกันไปไหนครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
จริงๆเค้กนี้เข้าในซีนนะครับแต่ว่า
มีความสุขมากๆ
มันเกิดพี่ผมมันเกิดพี่ผมครับทุกคนจำไว้ด้วยวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบสี่ gang you know
เออ yeah yeah มันเกิดพี่ผมมันเกิดพี่ผม
จูโปจูโป
เกิดพี่ผมทำไมมันเกิดพี่ผมอ่ะมันเกิดพี่ผมนะ
อี พี สิบสองแล้วว่ามันจบแล้วอ่ะก็รู้สึกแบบว่าผมสองคนก็แบบคิดถึงแบบคิดถึงบรรยากาศในกองอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณแบบขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณแบบคนดูทุกคนที่แบบว่าติดตามกันมาตลอด
อืม
สิบสอง อี พี ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามกันมาแล้วก็
ใช่ครับ ขอบคุณมากๆจริง
ถ้าเกิดแบบว่าอยากจะดูอีกหรือคิดถึงกันอ่ะแบบว่าทุกคนสามารถกลับไปดู
ๆอ่ากลับไปดู
อี พี หนึ่งแล้วก็ไล่มาใหม่ได้นะครับแล้วก็
ใช่ครับใครที่ดูซ้ำเนี่ยแท็กมาแท็กมา
แล้วก็แบบเออ แท็กมาหรือว่ามาพิมพ์มาบอกก็ได้ครับว่าแบบเออดูแล้วเป็นไงบ้างพี่พัตเตอร์ตรงนี้เนี่ย
อืมอืมใช่ใช่อยากรู้อยากรู้
สิวใหญ่ขึ้นนะตรงเนี้ยแบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยบอกได้เลยเนาะใช่ไหมคิดถึงทุกคนมากๆแน่ๆนอนแบบผมกับพี่พัตเตอร์แบบต้องคิดถึงทุกคนคนดูทุกคนมากๆแน่ๆแล้วก็แบบทีมงานเพื่อนนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยแบบเออ
อืม อืม ใช่ ใช่ ก็ขอบคุณคนดูที่ติดตามมาตลอดแล้วก็
อืม
ขอบคุณทาง production
อืมชั่นครับผมครับ
นะครับ DeeHup นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง WeTV ด้วยที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแสดงหรือเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม ใช่
I Saw You In My Dream เธอฉันฝันเราครับสามารถรับชมได้ที่ WeTV ครับผม
วีทีวีครับผม